แนวทางการแต่งปืนยิงได้ทั้งระยะกลางและระยะไกลของ Cr5.56 Amax แต่งยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JamEmYz วันนี้เจมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแต่งปืน Cr5.56 Amax ตัวนี้กันนะฮะ แต่งแบบยิงกลางได้ยิงไกลได้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าปืนนี้ลูกกระสุนมันจะลั่นช้าหน่อยแต่ความแรงนี่บอกเลยว่าแรงจัดๆเวลายิงไกลเราต้องเผื่อระยะสักนิดหนึ่งนะฮะบางทียิงไปสักพักหยุดยิงเกาะศัตรูแตกเฉยคือแตกแบบงงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับเริ่มจากตัวแรกฮะตัวแรกก็เป็น muzzle นะครับเป็น monolithic ช่วยเก็บเสียงไม่เปิดจุดและเพิ่ม damage ระยะไกลนะฮะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการยก scope ช้าและเสียความมั่นคงในขณะเล็งนะฮะแต่ก็คุ้มนะครับสำหรับใส่อันนี้นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ barrel ก็จะใส่เป็น XRK Sodis นะครับช่วยเพิ่ม damage ระยะไกลความเร็วกระสุนและการควบคุมปืนให้นิ่งแต่เราก็ต้องเสียความเร็วในการเคลื่อนที่และยก scope ช้าลงนะครับสำหรับตัวนี้นะตัวต่อไปก็เป็น optic นะครับก็จะใช้เป็น VLK 3.0 นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะเพราะผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับต้องซูมไปใกล้ๆไม่งั้นยิงไม่โดนนะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่อย่างอื่นแทนได้นะฮะโอเคแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น ammunition นะครับหรือว่า magazine ใช้เป็น 45 นัดนะฮะเพราะว่า 30 นัดมันไม่พอสำหรับ Warzone แน่นอนนะครับสำหรับ magazine ตัว 45 นัดก็จะทำให้เรายก scope ช้าลงนะฮะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงนะตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Under Barrel นะฮะ Under Barrel เจมจะแนะนำไว้ 2 ตัวนะครับผมที่ใช้แบบหลักๆเลยจะมี 2 ตัวนะฮะตัวแรกก็จะเป็น Commando Flare Grip ตัวนี้จะช่วยในการควบคุมความเสถียรของปืนนะครับแล้วก็ความมั่นคงในขณะเล็งแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้อันนี้จะลดแค่อย่างเดียวนะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปตัวที่ 2 ตัวที่ 2 จะเป็นตัวนี้ครับ Ranger Flare Grip นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องการควบคุมปืนง่ายกว่าเดิมนะฮะแล้วก็เพิ่มความมั่นคงในขณะเล็งนะฮะแต่ตัว Ranger นี้จะมีข้อเสียอยู่ 2 อย่างนะฮะก็คือการเล็งในขณะที่เราเคลื่อนที่เนี่ยจะช้าลงแล้วก็ยก scope ช้าลงก็จะมีข้อเสียถึง 2 อย่างด้วยกันนะฮะส่วนคุณผู้ชมอยากใช้อันไหนก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับโอเคก็สำหรับของแต่งปืน Cr5.56 5.56 AMAX ก็จะมีเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้เจมก็มีคลิปการยิงของปืนทั้ง 2 แบบมาให้ชมกันนะครับ แล้วคุณผู้ชมใช้ Under Barrel ตัวไหน เพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้เจมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ และข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
Dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the sky. The AO. Enemy dropping into the AO. AO. Soldier incoming. Enemy soldier incoming.
Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enemy UAV overhead.